วิธีการดูแลแผลผ่าตัดแผลทำศัลยกรรมให้เรียบเนียนสวยไม่เกิดแผลเป็นนะคะทำยังไงมาฟังกันเลย เริ่มตั้งแต่หลังทำศัลยกรรมมาแรกๆเลยนะคะ เราจะต้องดูแลแผลให้ไม่แฉะไม่แยก ไม่อักเสบค่ะ เพราะว่าแผลที่แฉะที่แยกเนี่ยจะทำให้เกิดแผลเป็นขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแผลแฉะแผลแยกปุ๊บเนี่ยจะต้องรีบติดต่อกลับไปให้หมอที่ทำมาดูแลแผลให้เลยนะคะสองก็คือหลังตัดไหม ส่วนมากเนี่ยแผลก็จะตัดไหมที่ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วัน หลังตัดไหมเราสามารถที่จะทาพวกผลิตภัณฑ์ เจลป้องกันการเกิดแผลเป็นนูนได้เลยค่ะ ซึ่งหมอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของซิลิโคนเจล เพราะว่าซิลิโคนเจลเนี่ยมีงานวิจัยค่ะที่บอกว่าช่วยลดความเสี่ยงการเกิดแผลเป็นนูนได้จริงนะคะ ให้ทาเช้าเย็นนะคะ ทาบางๆก็พอค่ะ ทาตั้งแต่หลังตัดไหมถึงหกเดือนเลยนะคะทำไมต้องหกเดือนเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะมีการสร้างแผลเป็นนูนเยอะนะคะ ในช่วงหลังตัดไหมถึงหกเดือนค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ให้มีการนวดแผลได้ค่ะ นวดการนวดยืดแผลนะคะ จะทำให้แผลเนี่ยนุ่มลงค่ะ และลดความเสี่ยงการเกิดแผลเป็นนูนนะคะ ทีนี้หลังหกเดือนถ้าเกิดว่ายังมีแผลเป็นนูนให้เห็นอยู่นะคะทำยังไงก็อาจจะพิจารณาการฉีดสเตียรอยด์เข้าไปที่แผลค่ะ อันนี้ก็จะช่วยให้แผลจางลงนุ่มลงได้นะคะ อันนี้ต้องให้หมอทำนะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าฉีดสเตียรอยด์แล้วนะคะ แผลยังไม่ยุบลงนะคะ ก็อาจจะพิจารณาผ่าตัดแก้ไขแผลเป็นนะคะ เป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าการผ่าตัดนะคะ อย่าลืมว่าการที่เราเกิดแผลใหม่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นซ้ำขึ้นมาได้ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดรักษาแผลเป็นเนี่ยขอให้รอหลังหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ